คนวันนี้หาโชคหาลาภอีกแล้วจ้า มาขอโชคกับแม่อุทัยทีวีนะคะ เห็นปะจ้า เห็นไหม ดูเอานะคะ ตาดีก็สิได้ ตาดีมีโชคจ้า อย่าดิ้นสิคะ ขอโชคหน่อย ทุกคนดูจ้ะ เห็นเขาอยู่ในสวนนี่แหละจ้ะ ก็เลยขอโชคขอลาภ ขอโชควันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ดหน่อยนะคะ ไปตรงที่สว่างสว่างหน่อย ทุกคนเห็นตัวไหนจ้ะ เห็นไหม เห็นบ่จ้า ออกบ่จ้า คือบ่ฮ้องออกออกในมือนี่ อย่าดิ้นเลย ขอหน่อย เอาทุกคนเพิ่นก็ดิ้น นี่อยู่คอเพิ่นนี่จ้ะ เห็นเป็นตัวเลขอยู่เด้อจ้ะ เบิ่งเอา เบิ่งไผเบิ่งมัน ตาไผตามันเบิ่งเอาเด้อจ้ะ นั่นเหี่ยวใส่แล้ว ถ้าเพิ่นเหี่ยวใส่มือจั่งซี้สิได้โชคจ้า นางอุทัยเทวีเยี่ยวใส่มือทีไรมีโชคจ้า ถ้าใครเห็นก็ได้โชคนะคะ มีโชค มีโชค ไหนลูกไหน ดูค่ะดู ไปแล้วจ้า โอ้ย ขอดูอีกหน่อยชัดๆ เห็นปะจ้า ผู้ใดเห็น เห็นตัวไหนก็บอกหน่อยค่ะ โชค โชค ลาภ ลาภ ถ้าใกล้วันจะ ใกล้วันที่หนึ่งกับว่าใกล้วันที่สิบหกนี่จะเจอเลยจ้ะ อยู่ปกติไม่เจอหรอก แต่ถ้าจะเจอก็เจอวันก่อนวันที่หนึ่งหรือก่อนวันที่สิบหกนี่ จะเห็นเลยไม่รู้มาจากไหนกระโดดย่องย่องออกมาเลย โชคใหญ่หลวง อืมจ้ะ อยู่ตรงข้อคนหนึ่ง เห็นเป็นเลขอยู่นะคะ เห็นเป็นเลขอยู่เด้อพี่น้อง ทุกคนเห็นตัวไหน ออกไหม ออกไหมจ้า ออกบ่จ้า ให้เบิ่งโดนๆให้เบิ่งนานๆให้เบิ่งจักสามสี่นาทีจ้ะ ไผมีโชคก็สิได้เด้อ สิว่าให้เบิ่งหน่อยแท้จ้า ให้ดูนานๆ ดูชัดๆ โอเค โชคโชคโชค เหี่ยวใส่มือเปียกมืดมีโชคจ้ะ ไป ปล่อยเข้าไปแล้วนะคะ ไปหลบไปซ่อนให้พ้นอันตรายนะ ไปเร็ว ไป ไปแล้วจ้า ไปแล้ว ขอโชคขอลาภหน่อยนะ บ๊ายบาย